สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ login นะครับ อันนี้แจกทุกวันนะครับเอาเบื้องต้นนะแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานก็ทำโพสต์แจ้งโพสต์นะครับที่เพจทางการของผมนะครับว่าเบื้องต้นนะครับอย่าไปปิดป้ายประกาศเนี่ยสมมุติเราไปติ๊กแบบนี้เนี่ยแล้วเรามี ID อื่นๆนะครับ คือถ้าสมมุติว่าติ๊กไปแล้วแต่มี ID เดียวเนี่ยอันนี้อาจจะมีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวอีกวันหนึ่งมันก็ขึ้น pop-up มาใหม่ครับแต่ว่า เกมนี้ด้วยความที่ว่าเปิดมานานนะผู้เล่นก็จะแบบว่ามีหลากหลาย ID ครับปรากฏว่าได้อยู่ ID เดียวครับ ID อื่นไม่ได้ครับส่วนบางคนบอกว่าไม่ได้ปิดป้ายประกาศแล้วไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ cache เกมก็คือข้อมูลนะครับของแอปนั้นๆนะครับเรากดค้างไปที่แอปเนี่ยเราไปข้อมูลแอปนะครับแล้วก็ไปล้าง cache ก็คือเคลียร์ cache ของเกมของแอปนั้นๆครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันติดข้อมูลครับติดคุกกี้ค้างติดข้อมูลค้างเนี่ยมันก็เลยทำให้รับไม่ได้หรือมันเข้าใจว่ารับไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นปัญหาของอุปกรณ์นะครับนะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานใครที่มีปัญหามาคอมเมนต์บอกกันสักนิดนึงนะครับว่าเกมชดเชยให้หรือเปล่านะครับนะครับหรือว่าแจ้งเกมหรือยังนะอาจารย์เนี่ยอันนี้ก็คือเรียกได้ว่ากดรับได้เลยนะครับเอานี้ก็ถือว่ามาเขาดาวกันนะเตรียมพร้อมอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ เดือนนี้ครับโคลโบจบวันศุกร์ที่ 28 แล้วก็เข้าสู่รอบครบรอบ 11 ปีนะครับซึ่งก็บอกไปแล้วครับว่าเข้าสู่รอบปกตินะเซิร์ฟก็จะ ปิด 10 โมงเช้าเซิร์ฟปิด 10 โมงเช้าวันศุกร์นี้ครับเปิด 6 โมงเย็นเป็นกำหนดการนะเลื่อนไม่รู้ครับจะทุ่มหนึ่ง2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับก็ว่ากันไปนะใครยังไม่ได้จัดอะไรของเดือนนี้เอาให้เรียบร้อยครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจน้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีเลยนะครับปลอดภัยไว้ใจได้นะเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android ก็จัดได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง UG Phone นะมีหลายดีเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวครับก็สามารถสอบถามนะครับว่าต้องทำยังไงเกมไหนได้บ้างครับสนใจเติมเกมและใช้บริการโปรแกรมจำลองครับผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้าทองเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับสามารถที่จะกดรับได้เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของภารกิจนะครับมันจะมีภารกิจนะครับ รับ พวงกุญแจใช่ไหมอันนี้สามารถที่จะกดรับภารกิจได้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าภารกิจมันขึ้นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือแจกมาในจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะ เดี๋ยวดูนะ เมื่อวานผมกดรับไปแล้ว <laughs> กดรับไปแล้วนะครับ คือกดรับไปได้เลยครับ ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหานะ เพราะว่า ด้วยเวลาภารกิจเนี่ยเขาตั้งใจไว้แล้วครับ ว่าจะเป็นของเดือนนี้นะครับเขาดาว5วันนะแล้วก็ไป ของ เดือนหน้านะครับ อันนี้คือกว่าจะถึง ภารกิจสำคัญครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมันแจกเป็นซูเปอร์เรียวนาด2ครั้ง ผมคิดว่า มันน่าจะเป็นกบ9ดาวสัก1ตัวนะแต่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นกบ8ดาวก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกบ9ดาวส่วนใหญ่เขาจะ เอาไปให้เป็นวันท้ายๆนะ แต่นี่คือเขาให้เป็นรูบี้ก็จริงๆไม่แน่ตรงนี้เดี๋ยวพอวันอัปเดตนะวันศุกร์นี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนสักอันหนึ่งก็ได้ อันนี้ผมแจ้งไปแล้วว่า ยังไม่แน่ชัดนะว่ากบ9ดาวเนี่ยจะแจกทั้งหมดกี่ตัว ซึ่งคาดเดาไปแล้วว่าน่าจะมีอย่างน้อยๆ2ตัวครับ แล้วด้วยความที่ว่าเขาแจกมาจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับมากนะ ฉะนั้นผมบอกก่อนนะครับ ตรงนี้เตือนก่อนนะ อย่าไปย่อยทิ้ง ผมเชื่อว่ามีหลายคนย่อยไปแล้ว นี่เพราะว่า100อันเนี่ย สมมตินะ ผมไม่ย่อยนะ มันได้เยอะนะครับ มันได้เยอะ ซึ่งบางคนอาจจะเป็นแบบ ID ใหม่ หรือนะครับอาจจะแบบว่าบังเอิญขาดอยู่พอดีนะครับว่าแบบเอ้ยกระดานกบกำลังจะเล่นอยู่แล้ว ขาดเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าเจอกระดานแบบนี้ครับ แล้วแบบ เฮ้ยมันขาดอยู่เท่านั้นเท่านี้ย่อยทิ้งครับ คือขอให้ แน่ชัดก่อนอ่ะในเกมนี้ผมต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะครับว่าอยากให้แน่ชัดก่อน ยิ่งเราเป็นมือใหม่ หรือเป็นมือที่แบบว่าอาจจะมีประสบการณ์ในเกมน้อยครับ ของบางอย่างเนี่ยมันอาจจะจำเป็นต้องใช้นะครับ เอาจนกว่าจะแน่ชัดนะครับ ถามผู้รู้ก็ได้หรือรอ เกมแจ้งเกมประกาศนะว่าแบบไอ้ของชิ้นนั้นๆเนี่ยมันไม่ได้ใช้อะไรแล้ว ค่อยไปย่อยทิ้งครับ รวมถึง Ranger กับเกียร์ด้วยนะ อันนี้ว่ากันตรงๆครับ ผมเชื่อว่า มือใหม่เนี่ยเจอประสบการณ์แบบนี้เยอะ คืออาจจะอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอ ความคิดเห็นของคนที่แบบว่าตัวเขาเทพจริงๆเฮ้ยอย่างกระดานเนี้ยจะเล่นไหมกระดานนี้อันนี้แล้วแต่นะไม่ว่ากันนะ ถ้าจะสมมติเล่นกระดานนี้ก็คือกบดำจะหายไปหนึ่งตัว ยังไม่ใช่กระดานดีสุดหรือจะลองเล่นก็ได้ นะเดี๋ยวผมลองเล่นดูกันเผื่อมีดวงฟลุกนะครับ Ranger นะครับคือแน่นอน Ranger เนี่ยมันจะมี Ranger ประเภทที่แบบว่า PVP คือกากนะอาจจะใช้ไม่ได้เลยในลีกไหนก็อาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย แต่ด้วย skill นะครับมันอาจจะนำไปเล่นในโหมดอื่นได้ เรียกได้ว่ากาก PVP แต่มีดีในโหมดอื่นครับอย่างเช่นพวก Ranger ประเภทลดต้านนะครับลดต้านเนี่ยเอาไปเล่นหอคอยได้เลยนะครับลดต้านเอาไปเล่นหอคอยได้ บางตัวเนี่ยเวล140ครับบอสตัวที่เราแบบคาดไม่ถึงครับเราสามารถที่จะ เคลียร์ผ่านจนได้นะครับมีฟลุกไหมเนี่ยมีลุ้นไหม ไม่มีครับเสียครบดำไปหนึ่งตัวไม่เป็นไรอันนี้คือตั้งใจจะลองเล่นนะครับ อย่างเงี้ยนะคือหลายคนอาจจะแบบว่าขาดนะครับในส่วนของคริสตัลพอดีอย่าไปย่อยนะครับเพราะว่าจำนวนเขาแจกมา 1,600 แบบนี้เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึงนะครับอันฉะนั้น Ranger นะแต่ปัญหานะตรงนี้มันเป็นเรื่องของคลัง Ranger นะครับที่คลัง Ranger เนี่ยมันล้นว่าเอาจริงๆนะพอมันล้นปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะจำเป็นจะต้องย่อยทิ้งนะครับเดี๋ยวเราดูนิดนึงครับในกำหนดการนะว่ามีอะไรมาไหมนะครับ5x5 มีมาแล้วนะครับอันนี้โอเคเขาแจ้งมาแค่นี้นะครับก็ยังไม่ได้เห็นในส่วนของเดือนหน้านะครับฉะนั้นนะครับในส่วนของ ร้านค้าอีเวนต์ผมว่าน่าจะมีนะด้วย rune แจกมาเยอะขนาดนั้นนะครับอย่าไปย่อยทิ้งนะผมยังย้ำอีกครั้งครับเพราะว่า มันแจกมาจำนวนเยอะมากร้านค้าอีเวนต์น่าจะมีนะครับแล้วก็กบ9ดาวน่าจะอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็จะมี ruby ให้แลกไหมต้องรอลุ้นครับส่วนเกียร์นะครับเน้นย้ำอีกครั้งว่า ด้วยครบรอบปีเขาไม่เคยทำแจกเขามีแต่ทำขายทำแจกจะเป็นครึ่งปีฉะนั้นเนี่ยร้านค้าอีเวนต์อาจจะไม่มีเกียร์ให้แลกผมว่าน่าจะเป็น ruby กับกบ9ดาวนะนะครับแล้วที่เหลือก็ของอื่นอย่างที่ผ่านมานะครับก็น่าจะมีครบหมดแล้วฉะนั้นเนี่ยเน้นย้ำครับว่า rune 11 ปีอย่าไปย่อยทิ้งนะครับ จำเป็นต้องใช้นะอโซ Ranger ก็อย่างที่บอกครับว่าบางตัวมันใช้ประโยชน์ได้ครับเกียร์ก็เหมือนกันนะเรารีวิวไปแล้วครับว่าตัว มาซิลครับใส่เซ็ตเกียร์ฟรีนะครับก็คือเข็มฉีดยาครับผมเห็นหลายคนย่อยทิ้งถ้าสมมุติเป็นมือที่เติมเป็นมือเติมครับมือมีตังครับย่อยทิ้งไม่มีปัญหาเพราะว่ามือระดับเติมสมมติเติมทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะมีเกียร์พอจะมีเกียร์ดีๆแต่ถ้าเกิดเป็นมือที่เขาแบบว่าเทพจัดๆเลยเติมเยอะๆเนี่ยบางทีเกียร์ที่แบบถือว่าดีมากๆสำหรับทีมพวกเราเนี่ยเขาก็จำเป็นจะต้องย่อยทิ้งเพราะว่า เขาย่อยเพื่อไปเอาเขี้ยวนะครับเขี้ยวมังกรนะเอาไว้ตีบวกเกียร์8ดาวครับแล้วก็ที่สำคัญเหมือนกันก็คือคลังเกียร์ครับคลังเกียร์เท่ากับ Ranger นะก็คือ700เนี่ยมันไม่พอคือผมมองว่าคลัง Ranger เนี่ยยังพอไหวอยู่นะคลัง Ranger ยังพอไหวอยู่นะครับแต่ว่าคลังเกียร์นี่ผมมองว่ามันน้อยไปครับเพราะว่า drop นู่นนี่นั่นน่ะแล้วก็เราจะมีพวกเกียร์สะสมหรือว่าเกียร์ที่เป็นค่าดีๆเนี่ยเราอยากจะเก็บเอาไว้นะครับผมว่าปีนี้น่าจะต้องมีการขยายเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะส่วนเรื่องของ ที่ขอเกมว่าแบบว่าถ้าสมมติมันมีปัญหาเรื่องของการขยายอันนี้มันเป็นเรื่องของการพูดคุยนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องขายสถานเดียวครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกมเขาขยายให้ฟรีทุกคนครับแต่ว่าคราวนี้มันติดขัดเรื่องของความจุเราไม่รู้ว่าเขามีปัญหาไหมเราก็เลยเสนอไปว่าถ้าสมมติมีปัญหาจริงเนี่ยก็ขายก็ได้นะเพราะว่าบางคนเขาเติมหนักจริงๆเนี่ยเขาต้องการขยายคลัง Ranger กับคลังเกียร์ครับจะได้ ส่งผลกระทบต่อความจุเกมไม่เยอะมากเพราะว่าก็จะขยายเฉพาะคนที่เติมอันนี้เป็นการขอนะไม่ได้หมายความว่าเอ้ยคนไม่เติมก็จะไม่ได้เปรียบไม่เราไม่ได้หมายความว่างั้นเราหมายความว่าหาทางออกเผื่อมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ ฉะนั้นเกียร์เกอร์นะ Ranger อะไรพวกนี้ครับอย่าไปย่อยทิ้งครับอันที่เหลือก็รอดูนะมาส่วนตู้กัญชาครับเพิ่ม rate เดี๋ยวคู่เทพมาวัน2วันสุดท้ายมาแน่นอนนะใครจะรอก็รอนะครับเอารูบี้นะเตรียมพร้อมกันหรือยังครับ ช่วงนี้ ผมไปดูทวิตเตอร์ไปดูอื่นๆไม่มีรูปไม่มีอะไรหลุดเลยนะครับในส่วนของตัวละครนะบราวสยามนะครับคือมันเป็นบราวสยามแน่ๆแหละ 100% ครับอย่างที่บอกอาจจะเป็นแค่เรื่องของชื่อกับการออกแบบที่แบบตรงเป๊ะ 100% ไหมมีการปรับนู่นนี่นั่นไหมกับตัวละครอีก3ตัวนะครับว่าแบบเฮ้ยมันจะออกมาในมุมไหนนะครับฉะนั้นเนี่ย รอดูแล้วกันนะ นะอันดีบินดุลงมาจากตำนานครับก็เทรนตอนนี้ เกมมันจะมีเรื่องของเทรน Ranger นะบอทคงบอทโหดครับก็อิงกระแสไปก่อนเดี๋ยวตอนไหนปรับแล้วไม่ดีดีไม่ดีก็ค่อยว่ากันไปนะอย่างที่บอกครับว่าการเล่นเกมนี้เนี่ย คือ ถ้าหูไวตาไวจะค่อนข้างได้เปรียบทั้งเรื่องที่แบบว่า ต้องรีบทำเรื่องที่แบบควรทำกับเรื่องที่อย่าทำฉะนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยต้องมาติดตาม TKrangers นะตามช่องอื่นก็ได้นะครับที่เขามีข้อมูลเชิงลึกเชิงลับ ตามมาไว้ก่อนเป็นดีเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเห็นตามกลุ่มต่างๆอ่ะเราจะเห็นเลยนะครับว่า ผู้เล่นเกินครึ่งนะครับไม่รู้ว่าเก่าหรือใหม่ครับบางทีเขาแบบไม่ได้ติดตามข้อมูลเขาอาจจะพลาดปัญหาบางอย่างพลาดกิจกรรมต่างๆนะครับหรือแบบว่า403 อันเนี้ยต้องระวังเยอะๆเลยนะผมช่วยอะไรไม่ได้จริงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบไลน์มันไม่เกี่ยวกับเกมครับ403 นี่กลับมาอีกครั้งแล้วนะ403 นี่คือเรียกได้ว่าคือพอผู้เล่นที่แบบว่าเขาเล่นกันใหม่จริงๆเงี้ยเขาก็จะเห็นภารกิจการเชิญเพื่อนตรงนี้ผมก็เข้าใจเหมือนกันนะคือเกมเขาไม่เอาออกสาเหตุเพราะว่า มันเป็นส่วนของเกมที่มันยังทำได้อยู่นะไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะคือปัญหาตรงนี้เนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยก็เอาเชิญเพื่อนออกไปเลยเธอจะได้จบๆไปนะครับคือตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มี วิธีการแบบ 100% ว่าเฮ้ยทำแบบนี้จะต้องโดนนะหรือทำแบบนี้ไม่โดนครับ คือมันยังสามารถทำได้อยู่อ่ะพอมันยังสามารถทำได้อยู่แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาออกเพราะว่า บางทีด้วย ID Line อ่ะต้องแจ้งแบบนี้ก่อนเผื่อบางคนเนี่ย ID Line เขาว่า ใช้มานานแล้วแต่เขาไม่เคยเล่นเกม LINE Rangers นะครับเขาก็สามารถที่จะเชิญเพื่อนได้ตามปกติเลยไม่มีปัญหาคืออย่างที่บอกว่าด้วยตอนนี้สถิติมันแบบเกือบจะ 100% เลยนะครับว่ามันเกิดกับ ID Line ที่สร้างใหม่แบบพอสร้างใหม่มาปุ๊บเนี่ยก็แบบไป add เพื่อนแบบรัวๆเลยนะครับยิ่งใช้โปรแกรมเชิญเพื่อนเนี่ยอันนี้ยิ่งโดนเลยนะครับคือระบบมันคิดว่าเป็นการแฮ็กเพราะอย่างที่รู้กันนะว่าสมัยนี้เนี่ย นู่นนี่นั่นนะมันไม่มีอะไรปลอดภัยแล้วอ่ะมันต้องพยายามระวังตัวเองนะครับฉะนั้นเนี่ย403นะครับกับผู้เล่นมือใหม่นะครับจะเจอปัญหาตรงนี้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับนะครับก็คือ เห็นนะครับมี ruby นะครับก็จะมีแค่ ruby แหละจริงๆมัน100เดียวไม่ใช่เหรอส่วนเกียร์นะมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเกียร์ในนั้นเนี่ยมันก็จะมีแค่ ruby นะดังนั้นนะผมก็จะเตือนโดยตลอดนะครับว่าเฮ้ยถ้าไม่มั่นใจเนี่ยอย่าเห็นแค่ ruby 100เดียวอ่ะมันแค่นิดเดียวแต่เข้าใจแหละว่ามันแบบเหมือนมีตังวางเอาไว้อยู่ในกระเป๋าเราอ่ะมันก็อดกลั้นไม่ได้ที่จะใช้ใช่ป่ะอ่ะตรงนี้เราก็เข้าใจแต่ว่าด้วยความที่ว่าไม่มีใครสามารถแจ้งข้อมูลได้ 100% ว่าเฮ้ยต้องทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้นะแต่ว่าสถิติจากผมที่ทำเอาไว้เนี่ยมันคือ เกือบ 100% ใช้คำว่าเกือบ 100% นะครับว่าปัญหาจะเกิดกับไลน์ที่แบบสร้างใหม่เอี่ยมนะครับเพราะว่าระบบมันก็คือเหมือนแบบน่าจะเตรียมง้างรอเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไปแฮ็กไหมไปสแปมไหม ระบบเขาป้องกันไม่ได้หรอกนะครับสำหรับคนที่จะสร้างไลน์ขึ้นมาใหม่แต่ว่าเขาก็กลัวนะครับว่าเฮ้ยมันจะไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าเพราะว่าเกมค่ายไลน์เนอะนะครับยังมีคอมเมนต์ล่าสุดแต่แบบเห็นมีคนเดียวอ่ะผมก็แบบว่าคือโอเคแหละเราเข้าใจถ้าเกิดเราคิดเข้าข้างตัวเองอย่างเดียวอ่ะ ทฤษฎีนั้นมันก็คือจะ support แค่ตัวเราเองเท่านั้นเขาบอกว่า เกมไลน์ไม่สนุกเพราะว่าต้องเชื่อมไลน์ถ้าไปเชื่อมอย่างอื่นจะสนุกมากกว่าผมก็เลยงงว่า เฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราเชื่อม Facebook หรือเชื่อม Google เนี่ยมันจะมีโหมดพิเศษอย่างนี้หรอ <laughs> มันจะมีของแจกพิเศษเหรอมันก็ไม่ใช่นะล็อกอะไรมันก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราเข้าใจว่า คนที่อาจจะเป็นสายซื้อขายเป็นสายซื้อขายดีนะครับการที่จะใช้Facebook หรือ Google เนี่ยมันอาจจะปล่อยไวอย่าง Google อย่างเงี้ยเหมือนแบบน่าจะปล่อยได้ไวกว่าอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่ได้อยู่ในวงการนี้ครับคือล็อกอินด้วย LINE เนี่ยมันจะเสถียรที่สุดเสถียรตรงที่ว่ามันมีเรื่องข้อมูลควบคุมอะไรประมาณนี้มันสามารถที่จะ จัดการปัญหาอะไรต่างๆได้นะครับไวที่สุดนะครับส่วนช่องทางอื่นๆอย่างที่บอกไปแล้วนะว่าคือเกมเขาเปิดเอาไว้เพราะว่าอาจจะมีบางประเทศที่เขาแบบเล่นไม่ได้นะครับเขาแค่แบบ support ว่าเฮ้ยประเทศนี้อย่างจีนเนี่ยเขาไม่ใช้แอปพลิเคชัน LINE ต่างประเทศหลายๆประเทศเขาไม่ใช้ LINE นะเขาใช้ WhatsApp กันนะครับเขาก็เหมือนเปิดให้โอกาสว่าแบบเอ้ยเห็นเกมนี้อยากจะเล่นนะครับ หรือบางคนเล่นเกมนี้อยู่แล้วแต่ว่าต้องไปในประเทศที่แบบเขาไม่ได้ใช้ไลน์เขาก็เลยเปิดโอกาสให้ เล่นโดยการล็อกอินด้วยช่องทางอื่นเขาเลยจะไม่ได้มีปัญหานะครับฉะนั้นเนี่ยล็อกอินไลน์จะค่อนข้างเสถียรที่สุดแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เป็นของ LINE Game Club อย่างนี้นะมันก็จะเล่นได้แค่เฉพาะในไลน์ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย เกมอ่ะคือเขาบอกว่า เกมค่ายไลน์ไม่ดีที่ต้องเชื่อมไลน์แล้วจะให้เชื่อมอะไรผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ เหมือนประมาณว่าคุณจะเล่น TikTok อย่างนี้นะครับแล้วคุณจะต้องเชื่อมด้วย Facebook มันก็ไม่ใช่ป่ะ ผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวกันนะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าปัญหามันคือเราอาจจะแบบว่าต้องการซื้อขาย ID นะครับส่วนการสร้าง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งผมเข้าใจนะเพราะว่า การสร้างด้วย Google มันอาจจะง่ายกว่าเรียกได้ว่า Google Facebook อะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่านะมันก็เลยสะดวกอ่ะเรียกได้ว่าสะดวกสร้างแล้วกันนะครับอย่างของ LINE ก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีขั้นตอนซับซ้อนนะครับส่วนคนที่เข้าเกมครับสมมุติว่าผูก LINE มาแล้วนะมีคนถามเยอะมากครับคือตรงนี้เป็นส่วนที่คิดกันไปเองอย่างที่บอกว่า ถามคนที่เขาแบบมีข้อมูลอยู่ในมือสินะครับเรื่องของ ID ครับที่แบบว่า เข้าเกม อุปกรณ์เดียวสลับ ID ไป ID มาเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ว่าทุกวันนี้นะมีอยู่12 ID ใช่ไหมผมสร้างมา10 ID ของแฟน2 ID ผมสลับนะครับตอนนี้มีมือถือ3เครื่องครับแล้วก็ iPad 1นะครับสลับไปสลับมาทุกวันเป็นเวลารวมนี่ก็ โหกี่ปีแล้วอะถ้าเกิดนับเอาแค่แบบตั้งแต่สร้าง ID 2มามันก็กี่ปีแล้ว5ปีผมทำแบบนี้ทุกวันครับไม่มีโดนแบนไม่มีปัญหาอะไรอย่างที่บอกว่าทุกอย่างอ่ะมันมีเหตุมีผลว่าแบบเอ้ยไปทำอะไรไปนะครับแต่คราวนี้บางทีเราไม่รู้ที่มาที่ไปเฉยๆว่าแบบโดนเพราะอะไรมันก็เลยคิดไปเองนะครับฉะนั้นเนี่ย การสลับไปดีไปดีมาไม่ได้มีผลอะไรนะครับแล้วก็เข้าเกมด้วยการล็อกอินที่ไม่ใช้แอปไลน์นะพอไม่ใช้แอปไลน์ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น pop-up เด้งขึ้นมานะครับว่าให้กรอกอีเมล pass ผมว่าเข้าเกมด้วยอีเมล pass แล้วก็สลับไปสลับมาทุกวันนะเพราะว่ามันล็อกง่ายนะวิธีการก็แค่นี้นะครับกดไปที่บัญชีแล้วก็ log out ออกแค่นั้นเองแล้วก็กรอกข้อมูลใหม่ผมทำแบบนี้ทุกวันฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ไม่มีปัญหานะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดครับส่วนแอปโคลนเนี่ยบอกไปแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับเกม Ranger มันเกี่ยวกับทุกวงการแอปพลิเคชันครับที่แบบว่าเขาจะมีลดแลกแจกแถมมีกิจกรรมอะไรประมาณนี้เขาก็เลยไม่ต้องการให้มีแอปโคลนอยู่ในระบบเพราะว่ามันจะรับของซ้ำๆอันนี้ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าโอ้โหสมัยที่เขายังไม่ได้ห้ามนะผมนี่เปรมเลยพวกแบบของกินที่แบบว่ามันลดราคาค่อนข้างจะเยอะเนี่ยเราสร้าง ID ซ้ำๆเราก็เป็นคนเลวอยู่เหมือนกันแหละ <laughs> ผมเชื่อแบบนั้นคือแบบของบางอย่างที่แบบเฮ้ยเราต้องกินประจำอยู่แล้วเราชอบกินประจำอยู่แล้วพอเขามีโปรโมชั่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็สร้าง ID ขึ้นมาซ้ำๆแล้วก็สร้างในแอปโคลนแบบนี้อันนี้อย่างเงี้ยคนอย่างผมเนี่ยเขาทำให้ธุรกิจพวกนี้เขาก็เลยต้องบล็อกแอปโคลนในของเกมก็เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปหาแอปโคลนและเข้าเกมง่ายๆโดยการล็อกอินผ่านเข้าเกมเลยแหละนะครับไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันก็เข้าด้วยอีเมล pass กับอื่นๆนะที่น้องๆจะแบบมีถามกันเข้ามาอยู่ด้วยก็คือเรื่องของปัญหาซิมนะครับว่าแบบซิมไม่ได้ดูแลซิมอาจจะไม่ได้ซิมรายเดือนเป็นซิมเติมเงินลืมเติมเงินลืมเติมวันจนมันหลุดนะครับ ถ้าสมมติว่ามันหลุดแบบว่าแป๊บเดียวนะครับเราสามารถที่จะไปแจ้งขอใช้ซิมเดิมเบอร์เดิมได้อยู่นะครับแต่ในกรณีที่มันยังไม่ได้หลุดนะเราจะเติมเงินเข้าไปก็ได้จบนะครับแต่ถ้าสมมติมันหลุดไปนานเนี่ยเราต้องรีบไปแจ้งแล้วขอใช้เบอร์เดิมเพราะว่าบางทีเนี่ยพวกซิมเติมเงินเนี่ยถ้าเบอร์หลุดไปนานมากเนี่ยเขาจะเอาเบอร์มา reuse ใหม่นะครับอันนั้นคือจบแล้วเข้าเกมไม่ได้แล้วไม่มีวิธีนะฉะนั้นเบื้องต้นนะก็มือใหม่ครับศึกษาข้อมูลนิดนึงหรือสอบถาม ผู้รู้สักนิดหนึ่งครับว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรไงครับอาจารย์ในเกมก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเพื่อนๆเก็บ ruby เก็บตั๋วกาชากันไปเท่าไหร่แล้วเตรียมพร้อมกันเดือนหน้านะครับเพราะว่าเป้าหมายของเราก็จะเป็น Ranger นะครับส่วนเกียร์11 ปีมีนะแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งมาว่ามีกี่ชิ้นมีชิ้นไหนบ้างมีอะไรที่ดีบ้างคือเกียร์ของเดือนนี้ก็ดีของเดือนหน้าก็ดีเมษาก็ดี เลือกเอาเองผมเลือกให้ไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรายังไม่เห็นหน้าเกียร์ของ มีนาคมแล้วก็เมษาแต่ของเดือนนี้มันเห็นแล้วอยากได้ไหมมีตัวไหนจำเป็นต้องใช้อะไรก็เปิดดีกว่าอย่างผมเนี่ยใจจริงๆผมก็อยากจะเปิดเกียร์นะเพราะว่า ถ้าสมมุติผมเปิดได้แอมโบเซียนะครับผมก็ได้เกียร์มาใส่กับรูเดียสแต่ไม่เป็นไรผมมีเกียร์ชิ้นนี้ใส่ให้กับรูเดียสแล้วก็ไม่เป็นไรก็แบบใช้ไปก่อนนะโอเควันนี้ประมาณนี้คิดเห็นยังไงเจอปัญหาไงก็ ถามคนก่อนก็ได้ <laughs> แจ้งผมนิดนึงก็ได้แล้วแต่นะแต่ปัญหาหลักๆสำคัญคือเรา test ทุกอย่างแล้วเนี่ยเมื่อเราแน่ชัดแล้วว่าปัญหาเกิดขึ้นกับ ID นะอย่างที่บอกสลับID มาลองเล่นในอุปกรณ์นี้ลองไปเล่นในอุปกรณ์อื่นถ้าเรารู้นะชัดว่าปัญหานั้นๆเนี่ยเกิดขึ้นกับ ID ให้แจ้งเกมเท่านั้นไม่ต้องแจ้ง TK นะทุกคนสามารถที่จะทดสอบปัญหาเบื้องต้นได้นะว่าเฮ้ยปัญหามันน่าจะเกิดจากอะไรนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครนะมีทุนอยู่นะจัดทิ้งทงทิ้งท้ายจะเปิดเดือนนี้เดือนหน้าครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับเจนำการค้าทอเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดเร็วๆนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า 5 ปีแล้วครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง UG Phone มีหลายดีเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอนะทำได้หลายเกมครับสอบถามร้านค้าเลยนะครับทั้งเติมเกมครับแล้วก็ใช้บริการโปรแกรมจำลองนะแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้าทอเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดเร็วนะครับใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ